มาดูกระรอกที่เรายิงในคืนนี้นะครับ มาดู นี่ สวัสดีครับ อยู่กับคนป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเข้าไปในป่าอีกแล้วนะครับ นี่แหละ เหมือนเดิมนะครับ หากินตามธรรมชาติเหมือนเดิม ก็ชีวิตเดิมก็หากินเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าการเข้าป่าของเราในครั้งนี้เราจะได้อะไรแล้วก็เราจะไปเจอกับอะไรกันบ้างนะครับ หรือว่าจะมีผลไม้ที่มันสุก จะมีกระรอกมากินหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเพื่อนผมก็เนี่ย เขาก็เดินไปแล้ว เหลือแค่ผมคนเดียว ตามหลังเขาไปนะ ดูครับ เพื่อนผมเขาก็ไปแล้ว เหลือแค่ผมคนเดียว เฮ้ย เหนื่อยมาก โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ผมก็เคยมาหลายครั้งแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงแล้วเราจะจะให้เพื่อนสองคนเขาตัดใบตองมาสร้างบ้านนะครับ แล้วก็หาน้ำแล้วเราจะไปหาดูบริเวณรอบๆนี้ว่าจะมีผลไม้ที่ยังสุกหรือเปล่า หรือว่าจะมีร่องรอยของสัตว์บ้างไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามไปดูนะครับ ว่าจะมีผลไม้สุกหรือเปล่านะครับ โอเค โอเค นี่เลย นี่ก็จะเป็นบ้านเก่านะครับ ที่ชาวบ้านเขามามาหากินอยู่ตรงนี้แล้วก็มานอนที่นี่นะครับ และนี่ก็จะเป็นกองไฟที่เขาก่อไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามไปนะ ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็มาเจอต้นหมอนป่าต้นหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว <coughs> ผมจะพาทุกคนไปดูลูกหมอนป่านะครับ ต้นหมอนป่าก็คือต้นสูงๆนี้เลยนะครับ ต้นนี้เลยนะครับ ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆนี้เลยนะครับ กล้องของผมอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่ นี่เลย นี่ นี่ก็คือลูกมอนป่านะครับ นี่ลูกมอนป่านะ ลูกมอนป่านี้อร่อยมากๆหวานมากๆนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะมาดักรอต้นมอนป่าต้นนี้ มาดูกันว่าคืนนี้จะมีกระรอกมากินหรือเปล่านะครับ คือก็ มีร่องรอยของกระรอกกิน เล็กน้อยนะครับ หวานมาก นี่ นี่คือร่องรอยที่กระรอกกินนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้จะมีกระรอกมากิน หรือเปล่านะครับโอเค โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็ โอ้กระรอกก็มากินต้นมอนป่าเยอะมาก ผมยิงห้านัดนะครับผมยิงห้านัด ยิงตกไปสามตัว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเก็บว่า จะได้หรือไม่นะครับ บางตัว ดูเหมือนว่ามันไม่ตายนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เก็บว่าจะได้กระรอกกี่ตัวนะครับโอเคไปโอเค ทุกคนครับ นี่ ผมมาเจอกระรอกตัวหนึ่งแล้วครับนี่ โอ้โห นี่คือกระรอกสวนทองแดงครับ นี่ครับ ได้กระรอกอีกตัวมาแล้ว ตัวนี้คือกระรอกสวนทองแดงนะครับ เดี๋ยวยังอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ เหยี่ยวอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาต่อ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่า บางทีมันอาจจะไม่ตายมันก็หนีไปก็ได้นะครับ แต่ไปดูกันนะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ คืนนี้ เรายิงได้กระรอกแค่สามตัวนะ นี่ กระรอกสวน
Kedun malah.
อีกตัวหนึ่งแล้วก็กระรอกสวน ทองแดงสองตัวนะครับ กำลังก่อไฟตรงนี้แล้วก็กำลังหุงข้าวนะครับ เอ้ย นี่ เดี๋ยว รอให้ข้าวสุกแล้วก็เราจะเอากระรอกมาทำกินนะฮะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคนครับ เช้านี้ผมก็เพิ่ง ตื่นมา ดัดล้อกระรอกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เช้านี้จะมีกระรอกมากิน ลูกมอนป่าเพิ่ม หรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ สว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยิงกระรอกตัวหนึ่งตกลงไปข้างล่างนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเก็บนะครับ คือตอนที่ผมยิงอ่ะผมถ่ายไม่ทันให้กับทุกคนได้ ดูนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเก็บว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ยตรงนี้ครับทุกคน นี่ โอ้ย ได้แล้ว นี่ ได้มาอีกตัวแล้ว ผมยิงสองนัดแต่ว่าได้แค่ตัวเดียว ตัวหนึ่งไม่โดนนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็หิวข้าวมากๆแล้ว เดี๋ยวผมจะกลับไปที่พักแล้วก็ เอากระรอกพวกนี้ไป ทำอาหารกินนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้ว แล้วก็กำลังมาแต่งกินนะครับมา มาดูกระรอกของเราแล้วก็อาหารของเรา ที่เราจะกินในเมื่อเช้านี้ว่าจะ หน้าตาอร่อยแค่ไหนนะครับไปดูกันนะครับ นี่ นี่ก็คือกระรอกของเราที่เรายิงเมื่อวานโอ้โห มีแมลงวันเยอะมาก แล้วก็แต่งกิน นี่ โอ้เอาตัวหนึ่งมาคั่วกินแล้วนี่ เดี๋ยวมานะ รอให้มันเย็นก่อนแล้วก็ค่อยกิน และนี่ก็จะเป็นไส้กระรอกนะครับ ไส้ของกระรอก กำลังย่าง โอเค เดี๋ยว รอให้ไส้สุกแล้วก็ค่อยกินนะนี่ก็คือข้าวเหนียวครับ โอ้ สภาพ ที่นอนของเรานะครับตรงนี้ แล้วก็ก่อไฟตรงนี้ มาเด้อทุกคนกินข้าวครับ วันนี้ก็หิวมากๆอันนี้คือ เถาวัลย์พริกนะครับอืม ไม่รู้ว่า คนไทยเรียกอะไรแต่เราเรียกว่าเถาวัลย์พริก แกง กับ เนื้อกระรอก เข้าท่าดีนะครับ มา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  อืม อืม ดูครับ โอ้ ทีมของเราอะใครก็หิวนะครับ
几个？
กินหน้าตาเหมือนอร่อยมากๆมาเด้อ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วก็ จะไปไหนก็ค่อยว่ากันเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็กินข้าวเสร็จแล้วก็พักผ่อนพอแล้วนะ แล้วก็จะไปหา จะไป ยิงกระรอกต่อ นะฮะ นี่ก็กำลังเตรียมไปแล้ว เดี๋ยวมาดูคืนที่สองว่าจะมีกระรอกหรือเปล่านะ สำหรับคืนที่หนึ่งเนี่ยเราก็ได้แค่กระรอกเจ็ดตัวนะ
ไปไม่เจ๊ค่ะ เป็นที่หลงได้เราได้ต่อต่อ
แล้วก็ คืนนี้จะไปลุ้นอีกครั้งว่าจะได้หรือไม่นะถ้าไม่ได้เราก็จะย้ายพื้นที่ใหม่นะฮะ โอเค โอเคตอนนี้ ผมก็ มาถึง จุดที่ผมจะดัดหลอกกระรอกแล้วนะ คือ มันผมก็มาเจอต้นหม่อนป่าอีกต้นหนึ่ง ไม่ใช่ต้นเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะดัดรอว่าคืนนี้จะมีกระรอกมาหรือเปล่านะ ต้นหม่อนป่าก็คือต้นสูงๆนี้เลยเนาะ โอเคทุกคน ผมยิงกระรอกตัวหนึ่งตกลงไปทางนั้นแล้วครับ เดี๋ยวรอให้มืดแล้วค่อยไปเก็บนะ ได้หนึ่งตัวแล้ว โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเก็บกระรอกที่ผมยิงตกไปนะครับ ผมยิงห้านัด แต่ได้แค่สามตัว ตกไปแค่สามตัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวไปเก็บกันนะ นี่ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอ้โห ตัวนี้คือกระรอกสวนธรรมดานะฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปหาต่อนะ ผมยิงตัวหนึ่งตก มาทางนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอ้โห นี่ มันยังไม่ตายนะครับ ตัวนี้คือกระรอกสวนทองแดงนะครับ อย่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมยิงตกมาสามตัวนะ เดี๋ยวผมไปหาต่อนะ โอ้โห นี่ ได้มาแล้วสองตัวนะ โอ้นี่ไง ได้มาเพิ่มอีกตัวแล้ว นี่ ตัวนี้คือกระรอกสวนทองแดงนะ ได้สามตัวแล้วทุกคน ได้กระรอกสามตัวนะคืนนี้ เดี๋ยวผมจะกลับไป ที่พักแล้วก็ ไปกินข้าวนะครับ แล้วคืนนี้เนี่ยผมจะไปดักรออีเห็นนะครับ อีเห็นกินผลไม้ ผมไม่รู้ว่าผลไม้อะไรแต่มันเป็นต้นเถาวัลย์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคืนนี้อีเห็นจะมาหรือเปล่านะโอเค ตอนนี้ผมก็มาถึงที่พักแล้วเนาะ มาดูกระรอกที่เรายิงในคืนนี้นะครับ มาดู นี่โอ้ ตัวนี้
ตัวนะครับ
ไม่รู้ว่ากระรอกอะไรนะ สี ค่อนข้างที่จะออกเหลืองนะครับ นี่
หนังก็ตัวกูมือ
ไม่รู้
ถอแล้วต้องตาม
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวนะฮะ
ตัวเฮตัวเดียวจะตัวเลย กูควรนะกัน
ทั้งหมดที่เรายิงในคืนนี้ได้สิบตัว
มาตัวก็
โอเค
จะหนึ่งกา
เรา กำลังหุงข้าวนะครับ เรากินข้าวเสร็จแล้วเราจะไปดัดรออีเห็นนะฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้นี่ผมกำลังไปดัดรออีเห็นนะครับ ผมก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะจะมันนั่งที่นี่ดัดรอนะครับ ผลไม้ก็คืออยู่ตรงนี้เลยครับ ดูครับ นี่เลยครับ นี่คือผลไม้ที่ อีเห็นกินนะครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคน เช้านี้เราก็เพิ่งไปยิงกระรอกมาเนาะ จากเมื่อวานที่เราดัดรออีเห็น และเราก็ได้อีเห็นตัวหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ แล้วก็ได้กระรอกด้วยนะ กระรอกนี้เป็น กระรอกที่เรายิงจากเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้านี้ได้สองตัวเพิ่มนะ แล้วก็ได้เหยี่ยว มาอีกตัวนะ นี่อีเห็นครับตัวนี้ ตัวนี้คืออีเห็น ลายนะครับ แล้วก็ผม ก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่เรายิงให้กับทุกคนได้รับชมเพราะว่า ถ่ายไม่ทันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟแล้วก็ จะมา เผาขน พวกกระรอกนี้และ ทำกินกับข้าวนะครับ แล้วหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะย้ายพื้นที่ใหม่ฮะโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า อาหารของเราในเช้านี้เนี่ย จะหน้าตาอร่อยแค่ไหนแล้วก็ เราจะมีวิธีการ ปรุงอย่างไรเนาะโอเค
เจ้ากูลูกก็
ตอนนี้ เราก็ เอาเครื่องใน ของกระรอกแล้วก็อีเห็นออกเสร็จแล้วนะครับ ดูเนื้อสดๆแดงๆนะครับ และเราก็กำลังที่จะเอาเกลือ ทาแล้วเอาไปลมควันให้แห้งนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่ลมควันเนื้อของเรานะครับ นี่ เอาเนื้อมาวางตรงนี้แล้วก็ใช้ความร้อน เผาให้แห้งนะครับ
那说明就是
ไปยังชิทัน做嘞，
感觉呢，
你去做个节目么
老得去操。
老的。มาดูกับข้าวของเรานะครับ ก็สุกแล้วนะ มาดูกัน นี่ โอ้โห เนื้อกรอกแกงนะครับ สดสดร้อนร้อนแล้วก็ทางนี้กำลังย่างไส้อีเห็นนะครับ
那些快那那
ตอนนี้เราก็จะเกียมเข้าของแล้วก็จะย้ายพื้นที่ใหม่นะครับ
那เอา
นี่ แล้วก็ย้ายไปที่อื่นนะครับ บริเวณนี้ไม่มีอะไรให้กับเราล่าแล้วนะ เราจะต้องย้ายพื้นที่ใหม่ และนี่ก็คือเนื้อของเราที่เรามาหาได้สองคืนนะครับ มีทั้งกระรอกและอีเห็น แล้วก็ตัวนี้คือเหยี่ยวนะครับ
จอยจอย
นี่
bắt đầu ta rồi,
ก็สองคืนได้ประมาณนี้นะครับ
bắt đầu bắt đầu nó bắt đầu để.
โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็จะขอจบแค่นี้นะครับ แล้วก็จะทำเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามคืนที่สามของเรา ว่าเราจะย้ายพื้นที่ไปอยู่ที่ไหน แล้วก็ไปเจอกับอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ คนป่าขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกันใน อี พี ที่สองนะครับ